你好欢迎来到จือเสียงใต้ดีชู่แค่อยากพาไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีจงยางต้าเจียค่ะ ก็คือตอนนี้รถไฟใต้ดินถึงจงยางต้าเจียแล้ว สถานีจงยางต้าเจียเลย ประตูทางออกที่1นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเทศกาลไหว้บะจ่างกันค่ะ ก็คือตงอู่เจีย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง ซึ่งเทศกาลนี้น่าตื่นตาตื่นใจแค่ไหนในจีน ไปชมกันเลยค่ะ ด้วยความเป็นเทศกาลวันไหว้บะจ่างนะก็จะมีอาสาสมัครใส่ชุดแดงๆ คอยดูแลเรื่องข้ามถนนเยอะเป็นพิเศษ เรามีแบบตำรวจทุกแยกอะไรเงี้ย เนี่ยเขาจะมีคุณพี่อาสาสมัครเสื้อแดงๆ เยอะมากเลยในถนน อุ๊ย เวลาเดินแล้วมีกบเยอะมากวันนี้ มีกบขายลูกโป่ง ชอบน่ารักดีเขาจะแบบใส่ชุดกบแล้วก็เต้นเต้นเต้นขายลูกโป่งค่ะ นี่คือโรงแรมที่เราจองคืนนี้นะคะ แล้วก็สุดทางเส้นนี้จะเป็นรถไฟใต้ดินจงยางต้าเจียประตูทางออกที่1นะคะ พอมาถึงโรงแรมด้วยความเป็นเทศกาลตงอู่เจียเขาก็เลยมีผูกให้ด้วยแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ให้เอาไปลอยน้ำ
เนี่ยจะทำให้โชคดี
ใช่จะทำให้โชคดี ในห้องก็มีอุปกรณ์ครบนะคะ ก็จะมีเป็นแก้วน้ำสบู่แล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟัน เข้ามาเป็นห้องน้ำมีฝักบัวแล้วก็เป็นประตูทางเข้า หน้าต่าง ตอนนี้ด้วยความเป็นเทศกาลตงอู่เจียนะคะเขาก็จะมีโคมไฟแล้วก็จะมีต้นไม้ต้นนี้อ่ะที่เราไม่รู้มันคือต้นอะไรแต่ว่าเขาขายทั้งรากเลยอะค่ะเราจะเดินไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราแค่สงสัยว่าเขาถือโคมไฟอย่างนี้กันเยอะมากเลย แล้วก็จะมีต้นหญ้าที่มีรากอันเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มีขายทุกที่เลยค่ะ แล้วก็เป็นของเทศกาลนี้ด้วย พร้อมๆกับ อย่างนี้ซึ่งกำไลข้อมือแบบนี้เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ลอยไปพร้อมกับโคมค่ะ อุ้ยเขากำลังห่อบะจ่าง ต้องนึ่งก่อนอันเนี้ยมันเป็นอันนี้เป็นไส้ไข่อ่ะ อุ๊ย อันนี้เป็นถนนสายบะจ่างค่ะเขาเขียนไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า มีหนังสือยักษ์เขียนเกี่ยวกับ Dragon Boat Festival เทศกาลเรือมังกรหรือว่าวันไหว้บะจ่างนะคะ อันนี้เป็นอีเวนต์พิเศษที่มีแค่ช่วงไม่กี่วันนี้นะคะ เมื่อกี้วนดูเขาเขียนถนนสายบะจ่าง แต่ก็มีแบบเหมือนของเกี่ยวกับเทศกาลไหว้บะจ่างขายอะค่ะ มีพวกกำไลพวงกุญแจ แล้วก็มีเป็นผักอะไรที่เราไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกับวันไหว้บะจ่าง แต่ว่ามีผักฉุนๆชนิดนี้ขายเยอะมาก ในเทศกาลบะจ่างเรียกว่าเรือมังกรอ่ะ มีแข่งเรือด้วยนะคะ เราจะพยายามตื่นเช้าถ่ายการแข่งเรือมาฝาก ด้านหลังนี้คือไอติมเจ้าเด็ดของถนนจงยางต้าเจียนะคะ อร่อยนะ หอมหอมหวาน ไอติมอันนี้ลองมา2รสสตรอเบอรี่กับรสนม ปกติถนนเส้นนี้เดินข้ามไม่ได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้มีเทศกาล ก็เลยเปิดให้ข้ามโดยมีคุณตำรวจยืนแบบว่าสลับ
เขายืนกันสี่ด้านเลย
ใช่ตำรวจไปยืนกันสี่ด้านกันรถไว้ให้ วันนี้เราเดินมาดูที่ริมแม่น้ำซงฮวาเจียงแล้ว แล้วก็ยังไม่มีอะไรแล้วมี พี่ตำรวจกับอาสาสมัครกั้นไม่ให้เข้าใกล้บริเวณทางลงน้ำด้วย วันนี้เราก็เลยเดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ทุกคนจะได้เห็นการแข่งพายเรือของเมือง HARBIN กันเขาเรียกว่าแข่งพายเรือมังกร นี่เป็นโรงแรมที่เรานอนเมื่อคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู แข่ง เรือมังกรกัน วันนี้เป็นเช้าวันตงอู่เจี๋ยละคือ เทศกาลไหว้บะจ่าง ซึ่งคน HARBIN จะออกมาเดินไปดูแข่งเรือค่ะ ตามธรรมเนียมอะค่ะ เขาจะเอาหญ้าข้างหน้าเนี้ยที่เห็นกองกองกองเนี้ย เดี๋ยวให้ดู เชื่อว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ซึ่งสรรพคุณจริงๆอ่ะ เหล่าซือบอกว่ามีไว้ไล่แมลง แล้วก็ไล่งู เชื่อว่าหลายคนต้องได้ยินตำนานนางพญางูขาว ก็คือเป็นช่วงเทศกาลเนี้ยแหละ ที่เขาจะเอาสมุนไพรใส่เหล้าสาดแล้วเขาเชื่อว่าไล่งูได้เนี่ย นี่คือ 5 หยวนนะคะ เป็นหญ้าที่มีไว้เชื่อว่าขับไล่สิ่งชั่วร้ายแล้วก็ไล่งู แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ริมแม่น้ำซงฮวาเจียงเพื่อดูเรือกันนะคะ เทศกาลนี้ไม่ได้จัดมากว่า3 ปีนะคะ ท่ามกลาง หมอกตรงนั้นไม่รู้จะมองเห็นเรือไหม ต้องบอกว่าแอดมินตื่นตี 5มารอดูแข่งเรือนะคะ คือที่เนี่ยตี 4สว่างแล้วประมาณตี 3พระอาทิตย์ขึ้น แล้วเราก็เดินออกมาซึ่งคนจีนเยอะมาก ตอนแรกเราได้ริมรั้วเลย จนกระทั่งมีคุณแม่ท่านหนึ่ง อุ้มลูกมา แล้วก็มาอีก 2-3 คนด้วย แล้วก็เขาก็บอกว่าเขามีลูกเขาจะอยู่หน้า เราก็แบบอ้าวแต่ไม่มาต่อคิว แล้วก็เบียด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 เราโดนมาอยู่ข้างหลังนะคะภาพอาจจะไกลหน่อยแต่แบบว่า คนจีนแน่นจริง ถ้าคุณมาเช้าได้ตำแหน่งที่ดีเนี่ยพยายามยึดเกาะไว้ให้มั่นนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ 别往前挤了，那小孩子一挤倒。
那个简直都，我都要飞了，我操！
最后那个人是那个啥了吗？反方向的。